และนี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ใหญ่ที่เข้ามาทำตลาดในไทยอย่างเป็นทางการครับกับ Lexar นั่นเองครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นสัญชาติจีนเนาะ แต่ว่าหลังจากที่เขาถูกขายโดยไมครอนไปแล้วเนี่ย เขาเองเขาก็สร้างแบรนด์มา ซึ่งเอาจริงๆแล้ว iHAVECPU มีโอกาสที่จะได้ใช้แบรนด์นี้ในการประกอบคอมเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควร ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องหน่วยความจำนั่นเอง ซึ่งก็คือแบรนด์ที่เรียกว่า Lexar นะครับ Lexar เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมเคยทดลองเนี่ยไม่ใช่ทดลองหรอกขายไปแล้วเป็นเป็นหมื่นๆตัวเนี่ยพบปัญหาการพังน้อยมากนะครับแทบไม่มีการ defect ดังนั้นเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เป็นหน่วยความจำ iHAVE ขายเนี่ยอาจจะมีแค่ enclosure อาจจะเป็น enclosure อาจจะเป็น storage อาจจะเป็น memory อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นความจำเขาจะมีหมดนะครับแต่ว่าในตลาดเช่นพวก เอส ดี card mini เอส ดี card เนี่ยเขาก็ทำด้วยพูดง่ายๆคือที่ไหนมีหน่วยความจำที่นั่นมี Lexar นั่นเองและวันนี้เนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสได้จำหน่าย Lexar หลากหลายผลิตภัณฑ์แต่ว่าที่มันสอดคล้องกับ iHAVECPU ก็ไม่พ้น RAM นะครับอย่าง RAM Lexar มีทั้ง อาร์ จี บี และไม่ อาร์ จี บี อย่างตัว Enclosure ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วอย่าง Lexar อี หนึ่งร้อย เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับรวมถึง Storage ครับที่เป็นหนึ่งเทราไบต์แล้วก็ตัว Enclosure ที่เป็น อี สิบ เช่นเดียวกันอาจจะเรามาไล่ไล่กันทีละอันนะกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงแต่ว่ารับรองว่าไม่มีปัญหาหรอก iHAVE เนี่ยขาย Lexar ไปเยอะแล้วแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้า iHAVE ขายของแบรนด์ที่มีปัญหาเนี่ยผมจะขายทำไมอ่ะถูกต้องไหมในปัจจุบันนั้นผู้บริโภคมีตัวเลือกเยอะผมเองก็มีตัวเลือกเยอะผมจะขายยี่ห้ออื่นก็ได้แต่ว่าทำไมผมถึงขาย Lexar เพราะมันไม่มีปัญหาเรามาเริ่มต้นกันด้วยตัว Memory ก่อนเลยสำหรับ Lexar Ares อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ไฟว์ แล้วบัสสูงสุด หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วยสีขาวตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้นี่คือ Lexar ตัว Ares อาร์ จี บี ดี อาร์ ไฟว์ Memory นะครับความจุเนี่ยจะเป็นชุด kit นะเขาจะให้มาหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีสองแถวนะครับสามสิบสองกิกะไบต์ kit นะครับ kit ก็รู้เลยว่าถ้าเป็น kit เนี่ยไม่ใช่คิดไปเองนะครับหมายถึงว่า kit ชุด kit เนี่ยคือพร้อมใช้นะครับจะเป็น Dual Channel เลย สิบหก กิกคูณสอง ที่ bus speed หกพันสี่ร้อย เปิด เอ็ก เอ็ม พี โอ ซี ด้วยนะครับมีไฟ อาร์ จี บี ให้ด้วยเนี่ยมี Lighting Effect ก็คือว่ามี อาร์ จี บี เนี่ยเขาก็รองรับทุกเมนบอร์ดนะ ASUS Aura Sync อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ จาก Gigabyte เอ็ม เอส ไอ Mystic Light ASRock Polychrome Sync มันคือคือโปรแกรม Sync ไฟนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปตามยี่ห้อของ motherboard เช่น ASUS เขาจะเรียกว่า ASUS Aura Sync ถ้าเป็น Gigabyte เขาเรียก อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ ถ้า เอ็ม เอส ไอ ก็เรียก Mystic Light ถ้า ASRock ก็เรียก Polychrome Sync จบ ที่เหลือมันคือมันคือ Sync ไฟนี่แหละนะครับดังนั้นก็คือรองรับทุกอย่างนั่นเองนะครับ อันนี้ประกัน Lifetime โดย Titron นั่นเองนะครับ เห็นไหมอ่า Powerful อาร์ จี บี คือไฟเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วก็มี อาร์ จี บี Lighting Control Software คือมันจะมีซอฟต์แวร์ Control ด้วยสามารถที่จะดาวน์โหลด เขาเรียกว่าโปรแกรม Lexar อาร์ จี บี Sync นะครับ ที่เว็บไซต์ lexar dot com นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ เป็น UDIMM นะครับ อุณหภูมิที่สามารถใช้งานได้คืออยู่ที่ศูนย์องศาไปจนถึง แปดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับศูนย์องศาใครไปใช้ก่อนครับ หนาวตาย แปดสิบห้า องศาเดือดก่อนนะครับ ก็เป็นแรมปกตินี่แหละสีขาวนะครับ แล้วก็ใช้กับเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์อะไรทั่วไปตรงนี้นะครับ นี่คราวนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าแรมข้างในนั้นมันจะเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ย iHAVE ก็มีขายนะ ไม่แน่ใจว่าราคาขายยากเท่าไหร่ ลองดูเว็บไซต์แล้วกันปึ๊บ ประกัน lifetime นะครับ อันนี้ประกัน lifetime แรมเนี่ย memory เนี่ย ต้องบอกเลยว่า Random Access Memory หรือว่า RAM เนี่ยเขาจะประกัน lifetime อยู่แล้วนั่นเองครับ แกะออกมาปุ๊บเราโชว์ไว้เราก็จะเห็นแพ็กเกจโอ้โหแพ็กเกจก็ทำดีเหมือนเกินครับ เห็นไหม เป็นแพ็กเกจสีดำอย่างนี้เป็นแพ็กเกจสีดำแบบนี้ นะครับ แล้วก็แกะออกมา ปุ๊บ จริงๆแล้วมันมีรูปตอนใช้งานด้วยแหละนะครับ โอ้โห งานดี นี่เราเอาแกะออกมาแล้วนี่คือแรมที่เป็นชุด kit นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อชุด kit อย่างเงี้ยข้อดีของอะไรครับ คือมัน auto ด้วยความจุที่เรียกได้ว่าไม่ได้น้อยไปหรือไม่ได้มากไปคือสามสิบสองกิกเนี่ยเอาตรงๆแล้วมันเพียงพอนะ และมันเป็น auto คือหมายความว่าคุณไม่ต้องลุ้นว่าแรมสองตัวนี้มันจะเข้ากันได้หรือเปล่าแรมสองตัวนี้ทำงานแล้วจะจอฟ้าไหมแรมสองตัวนี้ทำงานไปแล้วมันจะ work ไหมมันจะโอเคไหมไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับ เพราะในกล่องมันเป็น สิบหกกิกสองตัวเขา test มาให้แล้วดังนั้นเนี่ยจะเป็นชุด kit ตรงนี้เห็นไหม Heat Spreader งานดีนะถ้ามันเล่นผมจับเนี่ยอลูมิเนียมเกรดดีเลย ตรงนี้จะมีโลโก้ Lexar นะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเป็น Ares Ares ก็คือจะเป็น อาร์ จี บี ครับตรงนี้ อาร์ จี บี ดังนั้นเนี่ยนี่คือตัวแรกครับ Lexar Ares สามได้สองกิกวัตหกพันสี่ร้อย bus สูงนะหกพันสี่ร้อยแล้วราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนครับ นี่ ตัวเนี้ยตัว RAM เนี่ยสำหรับผู้คลั่งไคล้ในการที่จะเล่นเกมนะครับ แล้วก็ระดับ hardcore เลยนะนะครับ ก็คือพูดง่ายคือมันเป็น RAM Next Generation คือ RAM ที่เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ มี heatsink อลูมิเนียมระดับพรีเมียมคืองานพรีเมียมผมจับแล้วนะครับ แล้วก็จุดเด่นเนี่ยไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยสามารถปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ได้ด้วยซอฟต์แวร์จาก Lexar อาร์ จี บี Sync ก็คือมีซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ Built-in Power Management ไอ ซี นะครับก็คือจะมี Power Management อยู่ข้างในด้วยนะครับ คือทำให้ระบบการจัดการและการควบคุมพลังงานเนี่ยสามารถที่ทำให้งานที่ทำเนี่ยออกมาเนี่ยได้อย่างได้ง่าย และมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รองรับ Intel เอ พี สามจุดศูนย์ ครับ และ เอ เอ็ม ดี X-Pro สำหรับ Overclock ด้วยนะครับ ประกัน Lifetime อยู่แล้ว ต่อมาถ้าเบากว่านั้นจะเป็นตัวนี้ Lexar นะครับ เป็นตัว Thor ไม่ใช่ Ares แล้วตอนนี้จะเป็น Thor ดี ดี อาร์ ไฟว์ ถามว่ามันต่างกันยังไง คือตัวนี้ไม่มี อาร์ จี บี ครับเนาะเป็น Next Generation เหมือนกันครับ มาพร้อมกับ Heatsink อลูมิเนียมเหมือนเดิม ใส่ได้สองกิกที่ Bus Speed หกพัน ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เลือกอะนะโอเคไหมตัวนี้จะไม่มี อาร์ จี บี ดังนั้นเนี่ยจะเหมือนกับรุ่น Ares แต่ว่าตัวรุ่นนี้เป็นรุ่น Thor จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี และเป็นสีดำด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัว Thor นั้นจะเป็นยังไงครับ เออสวยว่ะ สวยเนาะเนี่ยโลโก้ Lexar มีขีดตรงนี้นิดนึงโลโก้ Lexar ดีไซน์เขาสวยครับเป็นดำทองดำขลิบทองเออเขามีน้ำหนักดีนะน้ำหนักเขาดีแล้วงานเขาค่อนข้างพรีเมียมนะเป็น heat spreader ที่แบบค่อนข้างพรีเมียมเลยครับพรีเมียมเลยดีกว่าผมจับแล้วรู้สึกเออเฮ้ยแรมแม่งแพงดูแพงดีว่ะนี่คือ Lexar ครับตัวทอไม่มี อาร์ จี บี ครับถ้าใครชอบ อาร์ จี บี ก็ไป Ares ใช่ไหมใครที่ไม่ชอบ อาร์ จี บี ก็มาตรงนี้ได้ค่าความหน่วง latency เนี่ยมันอยู่ที่ ซี แอล สามสิบสอง ถือว่าต่ำมากนะครับระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมครับด้วย heat sink ที่เป็นอลูมิเนียมหนา หนึ่งจุดหก มิล หนึ่งจุดหก มิลถือว่าหนานะครับ low profile form factor เออดีไซน์มันไอ้นี่ดีนะดีไซน์ต่ำดีนะเนี่ยพอมันดีไซน์ต่ำแค่นี้มันจะไม่ติด heat sink นะครับมีความสูงเพียง สี่สิบมิลลิเมตรนะครับสูงเพียงสี่เซนแล้วก็ใครที่ใส่ heat sink ลมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าแรมจะติดอะไรเพราะ heat sink มันไม่ได้อลังการอะไรมากมายนะครับก็คือดีไซน์แบบ low profile นะครับแบบเบาทุกอย่างมันจะเหมือนกับตัว อาร์ จี หมดเลยครับรองรับ Intel เอ็ก พี สามจุดศูนย์ เอ เอ็ม ดี Expo ครับประกัน Lifetime นะครับคราวนี้นะครับมาต่อกันที่ตัวนี้จะเป็น อี สิบ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี Enclosure นะครับอันเนี้ยจะเป็นตัวแปลงนะครับแปลงจาก เอ็ม ดอท ทู ปกติ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยมันจะเป็นแบบ internal ใช่ไหมคือใส่เข้าเบาะใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยใส่ข้างนอกแล้วก็เป็น Type C นะครับจะเป็น enclosure ใส่กล่อง เอ็ม ดอท ทู แล้วพกไปพกมาได้ข้อดีคือมันสามารถที่จะถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วนะครับเพราะมัน support ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู ที่มีความเร็วถึง สิบ Gigabit per sec สิบ Gigabit per sec นี่มันเร็วมากๆเลยนะเนี่ยรองรับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี แล้วก็ SATA ด้วย support เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี แล้วก็ SATA นะครับเห็นไหมไปแกะดูดีกว่าว่ามันมีอะไรตรงนี้ถ้าให้ผมสรุปก็คือว่ามันจะเป็นกล่องที่เอาไว้แปลง เอ็ม ดอท ทู ทั้ง เอ็น วี เอ็ม อี แล้วก็ SATA ให้สามารถที่จะใช้งาน external ได้นะพกไปพกมาได้นะครับ แล้วถ้าแกะดูก็เรียก enclosure นี่แกะออกมาปุ๊บมันจะเป็นกล่องครับ อุ้ย โอ้ยเขามีสกรูให้ด้วยครับข้างในเขาก็จะมี สกรูให้ด้วยนะครับนี่มีไขควงให้ด้วยมีไขควงแถมมาด้วยครับ น่ารักดีนะ ข้างในกล่องก็โอ้พรีเมียมนะครับตัวกล่องอ๋อเป็นล้อมรอบด้วยยางอ๋อ กล่องจริงๆมันจะล้อมรอบด้วยเหมือนเคสซิลิโคนมือถือเลยอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นยางอย่างเงี้ยแกะมาเพื่อใส่นะแกะอ๋อเป็นเคสซิลิโคนเนี่ยเขาแถมซิลิโคนให้มาด้วยนะ นี่แล้วตอนนี้เป็นงานอลูมิเนียม ช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับสายเขาจะให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเป็น Type C ตัวนี้ Type C to Type C หรือว่าจะเป็น Type C to Type A ก็ว่าได้นะครับคือคุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับจะเป็น Type C Type A ช่องนี้เขาช่องเก็บสายเก็บสายได้ด้วยครับนี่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  มันจะมีสลักพอดีใส่เข้าไปเก็บสายพอใช้งานก็ดันออกมาสายโผล่ปุ๊บเสียบปุ๊บเข้า Type C จับดึงออกมาปุ๊บอ่ามีซ่อนสายด้วยมีซิลิโคนด้วยว่าพร้อมเลยนะ อี สิบ ตัวนี้นะครับเราคอได้ดีครับด้วยอลูมิเนียมหลักพรีเมียมด้วยรองรับ เอ็ม ดอท ทู แบบ พี ซี ไอ อี แล้วก็ SATA เอส เอส ดี นะครับที่ป้องกันก็คือมีซิลิโคนมาเพื่อรองรับแรงกระแทกนะครับมีสายให้ก็คือ Type C to Type C แล้วก็ Type C to Type A ให้ด้วยนะครับ Plug and Play ครับเสียบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องต่อไฟเพิ่มครับไม่ต้องมี driver ด้วยนะครับรับประกันเนี่ยสองปีนั่นเองอ่ะนี่คืออย่างนี้ใช่ไหมมันเก็บสายได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราต้องการให้มันแบบ เราต้องการดูว่าข้างในมีไงก็กดขึ้นมานี่แค่กดตัวนี้เองปุ๊บขึ้นมาปุ๊บแกะออกมาปุ๊บ นี่ ใส่ NVMe M ดอท ทู ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมใส่ NVMe มันเหมือนช่อง M ดอท ทู ในเมนบอร์ดเลย แล้วเราก็แค่ใส่ M ดอท ทู ที่เราสมมติเรามีปุ๊บเราก็ใส่ปุ๊บขึ้นไปใช่ป่ะใส่ปุ๊บสมมติว่าผมใส่ M ดอท ทู ไปแล้วนะเราก็มาครอบด้วยกล่องอลูมิเนียม เห็นไหมมันก็ช่วยระบายความร้อนได้ด้วยเห็นป่ะงานดีงานประกอบดีปุ๊บขึ้นไปเห็นไหมจบ แล้วก็จะล็อกเอง อันเนี้ยล็อกเลยนะยังไงก็ไม่หลุดเพราะมันเป็นระบบระบบล็อกของมันเป็นแบบสลักเห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ย เก็บปั๊บจบปุ๊บเลยแล้วก็เก็บสายขึ้นมาอ่าโอเคนี่คือ enclosure ครับมีซิลิโคนให้ด้วยนะพอเราใส่แล้วปุ๊บเราก็หุ้มการกระแทกเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเวลามันตกแล้วมันพังไงไอ้อลูมิเนียมมันระบายความร้อนได้ดีแต่ว่าข้อเสียคือมันก็มันก็แบบตกไปทีก็พังนะยางเนี่ยมันมันระบายความร้อนได้ไม่ดีนะเขาจะข้อดีคือมีความยืดหยุ่นนะครับดังนั้นเนี่ยตกเท่าไหร่มันก็สามารถที่จะแบบเออมันไม่เป็นไรนะมันเป็นยางไงเห็นไหมเวลาใช้งานก็กดออกมาต่อมาถ้าเป็น อี ร้อย นะครับนี่คือ Lexar อี ร้อย Lexar อี ร้อย เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับตัว อี สิบ นั่นแหละแต่ว่า อี ร้อย เนี่ยจะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้ว Hard Disk Drive Enclosure ละคือ อี สิบ เนี่ยรองรับ M ดอท ทู NVMe และ SATA แต่ว่าตัวนี้จะรองรับ Hard Disk Drive ขนาดเล็กก็คือ สองจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับคือพูดง่ายๆคือคุณเปลี่ยน internal เอส เอส ดี กับ Hard Disk เนี่ยให้เป็น portable ก็คือสามารถที่จะพกพาได้ทุกที่เมื่อกี้ก็พกพาได้ทุกที่แต่ว่าเป็นรูปแบบของตัวที่เป็น NVMe M ดอท ทู ที่เป็น M ดอท ทู แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็น เอส เอส ดี SATA นะครับ เอส เอส ดี SATA หรือ Hard Disk Drive ก็ได้ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วก็ได้นะครับเหมือนเดิมนะอันเนี้ยแต่ interface เนี่ยตัวนี้จะเป็น สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะรองรับ SATA สูงสุดหกกิกก็คือเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีทางที่ เอส เอส ดี กับ SATA หรือว่า Hard Disk Drive เนี่ยที่จะเร็วสูงสุดเกินหกกิกพูดง่ายๆคือต่อให้มี สี่สิบ กิกเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า เอส เอส ดี กับ SATA มันสูงสุดแค่ หกร้อย เมกอันนี้ก็คือสุดแล้วเหมือนกันรองรับทั้ง Hard Disk Drive และ เอส เอส ดี กับ SATA ความจุสูงสุด แปด เทนะครับคือ เอส เอส ดี SATA เนี่ยรองรับ แปด เท Hard Disk Drive ก็ แปด เทนั่นเองนะ Housing เป็นโลหะครับช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type B ก็มีนะครับแล้วก็ Bolt Drive นะครับไขควงคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะ Plug and Play เหมือนเดิมนะ Plug and Play เหมือนเดิมคือเสียบแล้วใช้งานได้เลย มันจะใหญ่หน่อยเพราะว่ามันต้องรองรับตัว สองจุดห้า นิ้วไง เอส เอส ดี SATA แล้วก็เหมือนเดิมครับจะจะมีน็อตมาให้นะครับมีไขควงให้เหมือนเดิมนะครับมีไขควงให้เหมือนเดิมคราวนี้หน้าตาของ enclosure จะเป็นลักษณะโอ้สีสวยสีจะเป็นสีรุ้งๆครับเอองานดีเป็นอลูมิเนียมอยู่แล้วนะเป็นอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับวิธีการใช้งานครับคุณก็แค่เสียบครับด้านนี้ใช่ปะดูพอร์ตดูปุ่มดีๆนะให้มันถูกทางนะจบเลยนี่คือแปลงนะครับคราวนี้นี่คือเสียบแล้ว transfer rate สูงสุดหก กิกะบิต per sec นะครับหก กิกะบิต per sec ตรงนี้ในกล่องก็คือจะมีถาดออกมาเห็นไหมถาดตรงนี้เนี่ยถ้าเราแกะออกมาคุณเอา เอส เอส ดี SATA หรือว่า Hard Disk Drive ใส่เข้าไปมันจะมีช่องตรงนี้ถ้าสังเกตตรงนี้นะมันจะมีช่อง power กับช่องนี้ที่สามารถใส่ได้กับพอดีพอดีนะก็แค่ใส่ปุ๊บแล้วก็ดันปุ๊บมันก็จะติดเลยเห็นไหมอันนี้ลองมาตั้ง hard disk drive สองจุดห้า ก็ เอส เอส ดี SATA นี่จะเป็นตัวแปลงใช่ปะแล้วก็แปลงออกไปเป็นตัวนี้ง่ายๆนะครับพอเราใส่ไปแล้วปุ๊บเราก็ใช้น็อตล็อกมีน็อตมาให้น็อตล็อกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่กรอบเพิ่มการระบายความร้อนแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับเพิ่มความแข็งแรงว่างั้นเถอะใส่กรอบเข้าไปปุ๊บแน่นแน่นมาตรงนี้อย่างนี้ ตัวนี้เขียน Lexar Enclosure ครับ สองจุดห้า นิ้ว Enclosure เสร็จแล้วปุ๊บก็เสียบตรงนี้ แปลงเรียบร้อยครับ จาก เอส เอส ดี SATA หรือว่า Hard Disk Drive แบบ SATA สองจุดห้า นิ้วครับ สามารถแปลงเป็น ยู เอส บี Type A ความเร็วสูงสุด หก กิก สบายๆ นี่คือ Lexar E หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็น เอ็ม ดอท ทู NVMe นั่นเอง ซึ่งมาในโมเดลของ Lexar เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีหลายตัวนะ เอ็น เอ็ม เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ รวมถึง เอ็น เอ็ม ที่ผมใช้อยู่ เอ็น เอ็ม หกสามศูนย์ อะไรต่างๆนะที่ผมใช้อยู่ดังนั้นเนี่ย read speed เนี่ยมันจะมีประมาณ สามพันห้าร้อย เมก ห้าพัน เมก และสูงสุดตอนนี้ที่ผมถืออยู่ตัวนี้นี่คือ เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ ที่เป็นโมเดลตัวท็อปนั่นเองนะครับ Lexar เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ ซึ่งจะมี สอง โมเดลนะครับ มันจะมี with heatsink แล้วก็ without heatsink ซึ่งอันเนี้ยมันจะต่างกันนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นแบบปกตินะครับ อีกตัวหนึ่งมาพร้อมกับ heatsink เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละ แต่มันต้องกังวล สุดท้ายแล้วเราเราเอาความเร็ว Gen โฟร์ ขนาดนี้ไปใส่บนเมนบอร์ดยังไงยังไงนะครับ ถ้าคุณใส่ที่เมนบอร์ดเนี่ยจะมี เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น heatsink ระบายความร้อนให้ เอ็ม ดอท ทู เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Shield Force Armor Force หรือว่า เอ็ม ดอท ทู Armor หรือว่า Shield Force หรืออะไรต่างๆนานาที่แล้วแต่เมนบอร์ดที่จะเรียกแต่ก็คือพูดง่ายๆคือมันตัวระบายความร้อนให้กับตัว เอ็ม ดอท ทู นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยสมมติคุณซื้อตัวนี้นะที่มี heatsink เข้าไปนะครับคุณเองอาจจะต้องถอด heatsink ออกด้วยเพื่อใช้ของเมนบอร์ดถูกต้องไหมแต่ถ้าซื้อตัวนี้ไปก็ไม่ต้องถอดดังนั้นเนี่ยก็เลือกเอา แต่ว่าผมมองว่ามันไม่มีผลอะไรเพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็นผมนะต้องการความ clean ต้องการความอะไรผมผมก็จะถอด heatsink ออกนั่นเองแต่ว่าอันนี้ในกรณีเผื่อว่าถ้าเมนบอร์ดของคุณไม่มี heatsink บนเมนบอร์ดเนี่ยว่าอุปกรณ์ระบายความร้อนให้ เอ็ม ดอท ทู บน motherboard เนี่ยไอตัวที่มี heatsink ก็เป็นสิ่งจำเป็นแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ร้อนอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับนะนี่คือ Lexar เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ ซึ่งมาพร้อมกันสเปคเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะเป็น เอ็ม ดอท ทู Gen โฟร์ ครับ Read speed สูงสุด เจ็ดพันสี่ร้อย เมกตันแล้ว แล้วก็ write สูงสุด หกพันห้าร้อย เมกนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยหนึ่งล้าน ไอ โอ พี เอส คือรองรับการเขียนเนี่ยหนึ่งล้านนะครับ มี heatsink ระบายความร้อนครับ ก็คือใช้พลังงานน้อยลงเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ ดี RAM Cache Enable พี ซี ไอ Gen โฟร์ เอส เอส ดี ครับ มันมีเทคโนโลยีต่างๆ เช่น Host Memory Buffer เอช บี เอ็ม สามจุดศูนย์ ครับ ช่วยในการใช้งานร่วมกับ ดี RAM Memory และ Dynamic เอส แอล ซี Cache ช่วยในการรักษาความเร็วให้กับลื่นไหลได้เป็นอย่างดีนะครับ เราใช้งานเนี่ยหมดเลยนะ Laptop Desktop แล้วก็ PlayStation ไฟว์ นั่นเองครับ นี่คือ Lexar เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ with Heatsink แล้วก็ without Heatsink ทั้งคู่ หนึ่ง เทเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันมีสูงสุดถึง สี่ เทนะ หนึ่ง เท สอง เท แล้วก็ สี่ เทดังนั้นเราจะมาแกะดูครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองครับ นี่แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปุ๊บออกมาปุ๊บอ่ากล่องออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือตัวที่มี heatsink ครับ ก็เป็น เอ็ม ดอท ทู NVMe Gen โฟร์ นี่แหละ แต่ว่า read speed มันสูงไง เจ็ดพันสี่ร้อย เมก ผมแกะ สองตัวเลยพร้อมกันเลยละกัน จะได้แยกออก แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนี่คือ สอง ตัวคือ with heatsink แล้วก็ without heatsink นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับมาเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงครับ แกะออกมาตัวนี้นะครับปุ๊บออกมาอ่าโหนี่ heatsink เขาโหดเหมือนกันนะเนี่ย แถมน็อตให้ด้วยนะ ปกติแล้วเขาจะไม่แถมน็อตให้นะ เอ็ม ดอท ทู อ่ะนี่แถมครับ แต่จริงแล้วน็อตเนี่ยใช้ได้ สอง ชุดนะ คือไม่จาก motherboard ก็ใช้จากตัวเดิม น็อตพวกนี้จะมากับ motherboard แต่ว่าอันนี้มากับ NVMe ด้วยนะครับ แต่น็อตส่วนใหญ่เรามาจาก motherboard นะครับ แต่ Lexar ก็แถมให้ ดังนั้นเรามาดูตัว heatsink ก่อน ตัว heatsink ของเขาตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เขียน Lexar ใช่ไหมแต่ heatsink เขาค่อนข้างดีเลยว่ะเขาคุมหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ คุมหมดเลยนะ ใต้ตรงนี้ปกขึ้นหมดตรงนี้ ตรงนี้มี heatsink ตรงนี้เป็นก้อนอย่างนี้ ตัวนี้เป็น Lexar ครับ โชว์สีดำ อันนี้คือ เอ็น เอ็ม สองสองแปดศูนย์ ครับ Gen โฟร์ ครับหนึ่ง เทราไบต์ เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ ครับ Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อย เมกนี่มี heatsink มันจะครอบคลุมกับตัวเมนบอร์ด เพราะถ้าถ้าเป็นตัวของตัวเมนบอร์ดเนี่ย มันจะคุมเฉพาะด้านบนเป็นต้นนะครับ แล้วกลับกันถ้าตัวไม่มี heatsink เราเป็นยังไง ตัวไม่มี heatsink ก็จะประมาณนี้ นี่ตัวไม่มี heatsink แต่ว่าอย่าลืมนะว่าจุดที่มันร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนตรงบนชิปนะครับ นี่ตัวไม่มี heatsink จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นครับ เจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็ Lexar ครับ เอ็ม ดอท ทู ตรงนี้ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะครับ Read Speed สูงสุด เจ็ดพันสี่ร้อย เมกครับปึ๊บ อันนี้คือไม่มี heatsink อันนี้มี heatsink ลองเลือกดู ทั้งคู่ speed เท่ากันความจุเท่ากันครับ ตัวนี้มี heatsink ตัวนี้ไม่มี heatsink ครับ NVMe เอ็ม ดอท ทู รองรับแล็ปท็อปได้ด้วยนะเดสก์ท็อปด้วยแล้วก็ PlayStation ห้า นั่นเอง รับประกัน ห้า ปีครับ ตามมาตรฐานไม่พังหรอกใช้มาเยอะแล้วนะครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Lexar ซึ่งขึ้นชื่อด้วยความจำยังไง Lexar เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญอยู่แล้ว ในนาม iHAVECPU เนี่ยก็ใช้หมดเลยนะครับ ใช้ทั้ง NVMe เอ็ม ดอท ทู ใช้ทั้ง RAM จาก Lexar ดังนั้นเนี่ยถือเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ไว้ใจได้และมาแรงครับ ขึ้นชื่อด้วยความจำ Lexar แบรนด์ที่คุณไว้ใจได้ทั้ง RAM ทั้ง เอ็ม ดอท ทู ทั้ง Enclosure รวมถึงทั้ง เอส ดี card ด้วยฝากไว้ด้วยครับ Lexar ทุกตัวทุกรุ่น ทุกแบบมีจำหน่ายที่ iHAVECPU แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ